ตั้งขนาดไหน
แล้วก็พอ
ไม่ร้อน
ร้อน
ใส่เครื่องจะร้อน
กูระเบื่อคนใส่คลิปเดียวเสียงกระได จะเอาไปจะให้มันอายขนาดไหนแค่นี้ก็พอแล้วเอาไปอวดตะเก่ง
นี่ ฝนตกครับฝนตก
โหอะไรแล้วก็ยาง
ยังไม่ถึง ดีไม่ตัก
โอ้ยขึ้นเขาแล้วนั่นน่ะจมรุบรุบเลยอ่ะ
เนี่ย
ขวานไปไป
โหดูคันเบ็ดมันโยนลงน้ำอ่ะ เอ้ย
ดีนะกัดเก็บ
น้ำแข็งอยู่มั้ย เห็นปะ น้ำแข็งกินอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น
เฮ้ยเราเอามานะ รถมอเตอร์ไซค์ไม่ไปดูเลยป่ะ
เฮ้ยชิบหายหมวกกันน็อกกู โอ้ยเอียงข้าง โอ้เมื่อกี้ว่าจะวิ่ง
พอกัน
เมื่อกี้ว่าจะวิ่งไปแม่งเสือกลงไม่พอดีกลางไม่ทัน
พอดีปลาเข้าฝั่ง เก้าแล้ว
โอ้ยถนนเส้นนี้มึงออกไปเป็นขี้เลน ลูกลังอ่ะ
ถ้าหมวกกันน็อกแห้งขับรถตัวเปียก เปียกด้วยมันเต็มหูขาวหมดเลย เรียนเหรอเนี่ยมึง
ขึ้นมาก่อนครับโอ้ดูที่ปลาล้างขึ้นเข้าฝั่งเลย
ไปวันนั่งจับไว้ เฮ้ยนับลบ
วิ่งดูด้วยแต่ได้วิ่งนะ
เอาหมวกมา
มันจะไปเอาเหรอไม่ทัน
มันต้องดูโอ้ยทันไม่ทันก็ต้องดูเเอาสบายใจไว้ดีกว่า
อาหมวกควบ
ของผม
เผื่อมันไม่เปียก
ของผมเอาควบกระจกไว้เลย
ผมหล่นน้ำแต่เมื่อเช้า
เฮ้ย
ไปแล้วนะกลับแล้วเหรอครับ
รอดได้พี่ โอ้ยยังไม่ครบ10 โลเลย
พักก่อนก็ได้ครับพี่ ถ้าพักไม่คิดไม่แพงหรอก2 ตัวพอ
ยังไม่เย็นเลย สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับตก ยังมีต่อครั้งสอง อีกสักชั่วโมง ปลามก็ขึ้นคนที่ตก ขึ้น
รองเท้าไม่เปียกมันเปียกเมื่อกี้ตกน้ำ มุดเลยมุดเลยมุดเลย โอ้ย ไอ้ตกน้ำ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  เรียบร้อย
เอามาให้ดู
โอ้โห
เอามาให้ดูไอ้พวกที่หงาย ไอ้ที่มาเปียกน้ำตรงต้นไม้เนี่ย เปียกเลย รู้จักจริงแล้ว เอ้ยได้บุก ได้ปรากฏนะ
ได้ไหม